พริกกะเหรี่ยงเผ็ด รสเด็ดมะละกอ เที่ยวงานข้าวห่อ ผ้าทอสามเรือน เยือนพุน้ำร้อน พักผ่อนกระดังลา งามตาอ่างแม่ประจัน เชื่อมสัมพันธ์กะเหรี่ยงไทยทรงดำ อำเภอหนองหญ้าปล้อง ครอบคลุมพื้นที่ทางตอนเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดเพชรบุรี เป็นหนึ่งในสองอำเภอที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศพม่า เป็นพื้นที่ติดภูเขา จึงทำให้มีป่าชุมชนอยู่ในทุกหมู่บ้าน อำเภอหนองหญ้าปล้อง มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตร ประชากร หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน แบ่งเขตการปกครองเป็นสี่ตำบล ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ มีภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างจากที่อื่น มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ได้แก่ ชาวไทยพื้นถิ่น กลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำ และชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ชาวหนองหญ้าปล้อง มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย รัก และหวงแหนพื้นถิ่น แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอหนองหญ้าปล้อง เขื่อนแม่ประจัน ซึ่งเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตร น้ำตกแม่กระดังลา เป็นน้ำตกที่สวยงาม เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เขากระทิง ซึ่งมีเส้นทางเดินขึ้นเขาเพื่อไปยังจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่ผุดขึ้นมาในป่าและบริหารจัดการด้วยการรวมกลุ่มของชุมชนพุน้ำร้อน ตลาดน้ำกลางป่าน้ำตกกวางโจว ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว วัดยางน้ำกลัดใต้ที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ และวัดวังพุไซในพระสังฆราชูปถัมภ์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก อำเภอหนองหญ้าปล้อง มีนายปรีชา อนันต์วรนาถ ดำรงตำแหน่งนายอำเภอ เป็นผู้นำการพัฒนาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในพื้นที่
สำหรับการขับเคลื่อนงานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของอำเภอหนองหญ้าปล้อง เราใช้วิธีการทำงานเป็นทีม โดยบูรณาการกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้กินอิ่ม นอนอุ่น มีสุขภาพที่ดี มีการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยอำเภอหนองหญ้าปล้องได้น้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนา ใช้พลังบวรและการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทั้งเจ็ดภาคส่วน เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายให้อำเภอหนองหญ้าปล้องเป็นอำเภอที่มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและครอบคลุมในทุกมิติ
การขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขในพื้นที่อำเภอหนองหญ้าปล้อง ขับเคลื่อนโดยคำนึงถึงสามสถาบันหลัก สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยมุ่งเน้นจัดกิจกรรมในวันสำคัญของชาติ มีการจัดงานรัฐพิธีในทุกวันสำคัญ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจอย่างต่อเนื่อง โดยพัฒนาพื้นที่ในหลายๆกิจกรรม เช่น จิตอาสาการทำฝายชะลอน้ำ จิตอาสาการพัฒนาวัด โรงเรียน และสถานที่สำคัญต่างๆ เสน่ห์ของการพัฒนาอำเภอหนองหญ้าปล้อง คือการก้าวไปพร้อมๆกันด้วยพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน ราชการ โดยบูรณาการการทำงานกับภาคีการพัฒนาเจ็ดภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ ยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน นำโดยพระครูสุนทรวัชรการ เจ้าอาวาสวัดลิ้นช้าง เจ้าคณะตำบลกิตติมศักดิ์ ร่วมกับนายอำเภอ และภาคีการพัฒนาในการแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ส่งเสริมอาชีพ และซ่อมสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้และครัวเรือนเปราะบาง โดยอำเภอหนองหญ้าปล้อง ได้จัดตั้งกองบุญสาธารณประโยชน์ในการซ่อมสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ ปัจจุบันซ่อมสร้างได้ทั้งสิ้นจำนวน สิบหก หลัง การขับเคลื่อนงานตามนโยบายสำคัญ การส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ได้ส่งเสริมให้บุคลากรในหน่วยงานต่างๆ รวมถึงประชาชน สวมใส่ผ้าไทย และส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มทอผ้าในพื้นที่ กลุ่มทอผ้าเพชรสามเรือน ในการพัฒนาลายผ้า และส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน เข้าไปศึกษาเรียนรู้ เพื่ออนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คงอยู่สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน การสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง ร่วมกับการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน และมอบหมายให้หมู่บ้าน มีการทำเสวียนเพื่อเก็บใบไม้แห้ง ลดการเผาขยะ และสร้างปุ๋ยหมักบำรุงดิน ปล่อยปลาลงสู่แหล่งน้ำ เพื่อสร้างแหล่งอาหารให้กับประชาชน และส่งเสริมให้ประชาชนปลูกพืชใช้น้ำน้อยในช่วงฤดูแล้ง นอกจากนี้ยังส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่า เช่น การแปรรูปกาแฟ กล้วย ขนุน และผลไม้อื่นๆตามฤดูกาล ปัญหาและอุปสรรคในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ ปัญหาภัยแล้ง ขาดน้ำเพื่อการเกษตรและการปศุสัตว์ในช่วงฤดูแล้ง ทำให้ผลผลิตของเกษตรกรเสียหาย และเกิดอัคคีภัยในพื้นที่ป่าชุมชน ซึ่งอำเภอหนองหญ้าปล้องได้จัดทำโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยการบูรณาการ ได้แก่ โครงการซ่อมสร้างฝายชะลอน้ำ และการมอบโอ่งเพื่อกักเก็บน้ำ ภายใต้โครงการปันโอ่งอุ้มน้ำบรรเทาภัยแล้ง แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของประชาชน เนื่องจากฤดูแล้งมีระยะเวลาที่ยาวนาน ปัญหาด้านงบประมาณที่มีไม่เพียงพอและไม่ตรงตามความต้องการของประชาชน ทำให้การพัฒนาด้านต่างๆ เป็นไปอย่างล่าช้า โดยในอำเภอได้ใช้วิธีการนำการบูรณาการทำงานของภาคีการพัฒนา เจ็ด ภาคส่วน ซึ่งยังมีข้อจำกัดเรื่องของระยะเวลาในการแสวงหางบประมาณ เช่น การจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าซ่อมสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ และการขุดลอกเขื่อนเพื่อเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำ เป็นโครงการที่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก จึงไม่สามารถดำเนินการได้ตรงตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ หากเอ่ยถึงอำเภอหนองหญ้าปล้อง ไม่มีใครไม่รู้จัก เจ็ดร้อยสิบ ฝายมีชีวิต ซึ่งดำเนินการภายใต้โครงการอำเภอนำร่อง บำบัดทุกข์ บำรุงสุข แบบบูรณาการ กิจกรรมสร้าง เจ็ดร้อยสิบ ฝายมีชีวิต พิชิตภัยธรรมชาติ ตามศาสตร์พระราชา ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อยมา และต่อยอดมาจนถึงปัจจุบัน ในการสร้างฝายชะลอน้ำ เพื่อชะลอการไหลของน้ำ กักเก็บน้ำและความชื้น สร้างแหล่งอาหารในแหล่งน้ำและบริเวณใกล้เคียง ทำให้ประชาชนมีน้ำใช้ได้นานขึ้น และมีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ ดังพระราชดำรัสที่ว่า การพัฒนาจะต้องมาจากการระเบิดจากข้างใน